สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่คลิปส่องคนคุยเก่าคนรักเก่าชาวธาตุไฟนะคะ ชาวธาตุไฟได้แก่ราศีอะไรบ้างนะคะ ได้แก่ราศีเมษค่ะ สิงห์ค่ะ แล้วก็ธนู ช่องนี้จะเป็นการดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตก เพราะฉะนั้นการนับวันที่ก็จะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทยนะคะ แต่ถ้าตัวคุณเองมีความรู้สึกว่าคุณเป็นชาวราศีเมษสิงห์ธนูที่อยู่ในโหราศาสตร์ไทยนะคะ มาดูช่องนี้แล้วใช่เช่นกันยินดีต้อนรับค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูกันก่อนนะคะ ว่าตัวตนของคุณในเวลานี้คุณเป็นยังไงบ้าง เราเข้าไปส่องเขา คลิปนี้เหมาะกับใครเหมาะกับคนโสดค่ะ คุณโสด เขาโสด ย้ำ คุณโสด เขาโสดนะคะ ซึ่งถ้ามันไม่โสด ความสัมพันธ์มันจะพัฒนายากคุณรู้ใช่ไหมอ่ะ เราไปดูกัน นี่คือคลิปของคนโสดนะ ขอไพ่ให้พลังงานหลักของตัวคุณค่ะ ชาวธาตุไฟ ขอไพ่หน่อยค่ะ ตัวคุณเป็นยังไง Queen's ไม้ ทำแต่งานเนาะ หน้าไพ่เนี่ย เป็นสิ่งที่บ่งบอกให้รู้เลยว่าอะไรก็ตามที่มันตกมาถึงมือคุณน่ะ ไว้ใจได้เชื่อใจได้ มัน success แน่นอน แล้วชอบบ่นว่าตัวเองเหนื่อย แต่คุณก็ไม่หยุด คุณก็ไม่หยุดทำไง คุณก็ไฟ คุณก็ทำของคุณไปเรื่อยๆอ่ะ คุณอยู่นิ่งไม่ได้ นะคะ อ่ะ ไปดูกัน รูปแบบความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นยังไงแปดดาบ Queen เหรียญ หกไม้ หนึ่งถ้วย มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันมีหนามล้อมนะ อุปสรรคมากมาย อุปสรรคชิ้นใหญ่ๆ นะคะ อุปสรรคชิ้นใหญ่ๆเลยคือเรื่องครอบครัว คือเรื่องของผู้ใหญ่ที่ไม่เห็นด้วย คือเรื่องของสถานะการเงินที่มันไม่เข้ากัน แต่มันมีความรู้สึกดีให้กัน แล้วก็อาจจะอยู่ในโหมดของการที่มันห่างกันไป เพราะมันจะต้องมีการพิสูจน์ตัวเอง มันบางท่านเนี่ยเป็นรักแรกของกันและกันนะ เป็นความสัมพันธ์ที่มีความรู้สึกว่าถ้าเราได้ประสบความสำเร็จกับความสัมพันธ์เนี้ย ชีวิตนี้ฉันฟินเนเล่แล้ว ประมาณนั้น อันนี้คือหน้าไพ่ของคนที่ได้คลิปนี้ใน Random คลิป นี่คือ Random คลิปนะจ๊ะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างไม่ตรงเลยได้ ไม่ตรงเลยได้นะ โอเค ไปดูกันว่าแล้วตอนนี้ตัวคุณเป็นไงมั่ง ตัวคุณ The Sun The Sun ไพ่ไนท์ถือเหรียญ Temperance สี่ดาบ หน้าไพ่ของคุณในช่วงจังหวะที่มันเงียบเชียบ ในช่วงจังหวะที่มันมีปัญหา อะไรหลายๆอย่างมันเริ่มฉายแสง มันเริ่มส่องประกายขึ้น คุณเริ่มมีความหวังมากขึ้นจากเรื่องงาน ภาวะความซบเซาอะไรหลายๆอย่างของคุณมันเริ่มคลี่คลาย ไปในทิศทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆ พี่มีความรู้สึกแบบนั้น และที่สำคัญคือคุณไม่ได้หมดหวังอ่ะ คุณมองว่าณเวลานี้อะไรทำได้ก่อนก็ทำไป อะไรยังทำไม่ได้ก็เก็บไว้เป็นแพลนในอนาคตอะไรเงี้ย แต่คุณมีความหวังเสมอดีจัง อ่ะ ไปดูกัน แล้วความรู้สึกที่คุณมีต่อเขาอะ สิบไม้ค่ะ เด็กถือถ้วย The Empress หกถ้วย พี่มองว่าความรู้สึกที่คุณมีต่อเขาอะ บางครั้งคุณอาจจะยอมปล่อยให้มันเป็นอดีตไป แต่จะเป็นอดีตอย่างไรให้มันเป็นตำนาน ให้มันเป็นอะไรที่เขาจำได้ ให้เขามีความรู้สึกว่า กระโปโลคนนั้นโตมาเป็นนางพญาในวันนี้ <laughs> ฟีลประมาณนั้นอะเหมือนแฟนเก่าอย่างไรให้โลกจำอะไรอย่างเงี้ยพี่มีความรู้สึกงั้นนะ ในความรู้สึกในเวลานี้คุณใช้เขาเป็นบันไดอะ ในการที่คุณจะดีขึ้นเรื่อยๆ มันไม่ใช่การดีเพื่อเขาหรอกนะ มันเป็นการดีเพื่อตัวคุณเอง ดีเพื่อที่วันหนึ่งจะมีใครสักคนเข้ามาแล้วพิสูจน์ว่าสมควรได้รับไป อะไรแบบเนี้ย คุณจะทำให้เขามีความรู้สึกเสียใจ เป็นยังไงล่ะ ทิ้งฉันไป เป็นยังไงล่ะ อะไรประมาณนี้ ไหนดูซิ ขอไพ่เขาแล้วเขาเป็นยังไง ชาวธาตุไฟ ตัวเขามีไพ่หนึ่งถ้วย มีหนึ่งถ้วยตรงนี้ หนึ่งถ้วยตรงนี้ด้วย หน้าไพ่ตัวเขาเองเนี่ย อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำได้ มีกรกฎพิจิกได้ หรืออยู่ในโหมดที่เขาไปหลงรักใคร หรือมีใครมาหลงรักเขาก็ได้นะ มีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตเขาในเวลานี้ ตัวเขาเป็นไงมั่ง สถานการณ์ตอนนี้ ย้ำว่านี่คือคลิปคนเก่า <laughs> คลิปคนเก่า มีไพ่สิบถ้วย มีไพ่หกไม้ มีไพ่เดท และมีไพ่หนึ่งดาบ หน้าไพ่เนี่ย เหมือนตัวเขาเพิ่งจบความสัมพันธ์กับใครไปนะ จบความสัมพันธ์กับใครไป ซึ่งเป็นลักษณะความสัมพันธ์ที่มันอาจจะไม่ work เป็นประเด็น มีปัญหาเพื่อที่จะไปสู่ความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนมากกว่านี้ ไปมองหาใคร มองหาคนที่พร้อมจะลุย พร้อมจะสู้ไปด้วยกันได้มากกว่านี้นะคะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณล่ะ เป็นยังไง ชาวธาตุไฟ The Star โอ้โห ไพ่ห้าดาบ ไพ่หกดาบ The Magician หน้าไพ่เนี่ยมันยังมีความคาดหวังกับความสัมพันธ์นี้อยู่ แต่ความคาดหวังนี้จะเข้ามาแบบดุ่มๆสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ เขาต้องวางแผน พี่มองว่าคุณมีบารมีมากพอในเวลานี้ ที่เขายังไม่กล้าเผชิญหน้าคุณตรงๆ ยังไม่กล้าเข้าหาตรงๆ ไหนดูซิว่าแล้ว เขาอยากกลับมาหาคุณไหมชาวธาตุไฟ คนคนนี้ อืม เก้าไม้ กลัวจริงๆด้วย วิว The Fool หนึ่งไม้ จากหน้าไพ่ด้วยบารมีของคุณนี่แหละ มันเลยทำให้เขามีความรู้สึกว่า การไปเริ่มต้นใหม่มันง่ายกว่า การไปเริ่มต้นใหม่มันง่ายกว่านะคะ เพราะว่าเขาไม่กล้ามากพอที่จะสู้คุณได้ เขาอาจจะเคยทำความสัมพันธ์นี้ไว้กับคุณ และอีกอย่างหนึ่งในปัญหาในความสัมพันธ์นี้อย่างที่บอกอะ มันไม่ได้เป็นเรื่องแค่ระหว่างคุณกับเขา แต่เป็นเรื่องของคำว่าครอบครัว เป็นเรื่องของคำว่าผู้ใหญ่ เป็นเรื่องของคำว่าฐานะอะไรหลายอย่างที่มีความรู้สึกว่า สู้ไม่ไหวอะ ไหนไปดูซิเราจะได้มีโอกาสในการกลับมาไหม ชาวธาตุไฟ Queen's ดาบ Knight ดาบ สามไม้ แปดถ้วย สำหรับคนที่คุณถามถึงเนี่ย ยอมรับเลยว่าป๊อดและถอดใจไปแล้วนะคะ มีคนถอดใจไปแล้วจริงๆ เพราะว่ารู้สึกว่าสู้ไม่ไหว อุปสรรคมันเยอะ แล้วก็มันห่างไกลอ่ะ มันต้องสู้อีกเยอะอ่ะ มัน มันทำไม่ได้อ่ะ เขามีคนใหม่ไปหรือยัง The World Hermit Tower อย่างที่บอก ความสัมพันธ์มีการจบลงไปนะคะ คนใหม่ยังไม่มา ยังคงฮิวตัวเองจากความเศร้า ความเหงา ยังยืนเหงาๆอยู่ตรงนั้น แล้วก็ยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในเวลานี้ได้นะคะ อ่ะ ไปดูกันซิ แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นยังไง แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นยังไง Judgment แล้วไงต่อ Empress สี่เหรียญ The Devil ความสัมพันธ์นี้ยังไม่จบ ความสัมพันธ์นี้ยังไม่จบถึงแม้จะปิดจะกั้นอะไรสักแค่ไหน มันก็จะยังมีความเป็นบ่วงเป็นห่วงกันอยู่ตรงนี้ โอกาสที่จะผละออกไปจากกันในความรู้สึกที่มันมีมันยังยากค่ะ ฮึม โอกาสเวียนกลับมามันยังมี จังหวะที่ให้ระวังคือการเวียนกลับมาในขณะที่ ทั้งคู่หรือคนใดคนหนึ่งได้ไปเริ่มความสัมพันธ์ใหม่แล้วนะคะ ระมัดระวังด้วย อย่างหนึ่งให้รู้ไว้ว่าในความสัมพันธ์ดั้งเดิม หรือความสัมพันธ์ที่เรามีอยู่ในขณะนั้น ถ้าคนคนนี้เวียนกลับมาในความสัมพันธ์ ในขณะที่ตัวคุณเองมีความสัมพันธ์ครั้งใหม่ไปแล้ว สิ่งที่อยากจะฝากไว้ให้พิจารณาคือ ในช่วงจังหวะที่คุณเจ็บ คุณผิดหวัง คุณเสียใจ คุณผ่านมันมาได้ ด้วยใคร ผ่านมันมาได้ด้วยคนข้างกายคุณหรือเปล่า เนาะ อ่ะ อ่ะ ไปดูกันค่ะว่าแล้วเขาอยากบอกอะไรกับคุณ คนคนนี้อยากจะบอกอะไรกับคุณ หรือว่าถึงเวลาที่ควรตัดใจ อืม บางความสัมพันธ์มันก็ ไปต่อได้ยากจริงๆ เส้นทางชีวิตของเราช่างแตกต่างกันเหลือเกิน เนี่ย คุณกำลังถามถึง คนที่แบบ มันอยู่ใกล้กันแล้วมันก็ไม่เวิร์ก พูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจ ดีใจด้วยนะที่เธอเริ่มต้นใหม่สักที อืม มันเป็นพลังงานของ ความสัมพันธ์ที่มันต้อง มันต้องผละออกจากกัน มันไม่ใช่แม่เหล็กที่มันดูดกันอะ และ เธอไล่ฉันไปเองนะ อืม แล้วได้ไพ่ใต้สำรับกลับมาได้หรือเปล่า เหมือนไบโพล่าเบาๆ แต่ว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนแบบ รู้อยู่แล้วแหละว่ามันอยู่ใกล้กันแล้วมัน มันไม่ work เพราะถ้ามัน work อะ มันคงเป็นอะไรที่ไม่ได้เป็น อดีตซึ่งกันและกันไป ไพ่แนะนำ ขอไพ่แนะนำหน่อยนะคะ บูเก้ และชิปเนี่ย เหมือนที่ไพ่ขึ้นมาบอกเลยจริงๆอะ ในช่วงเวลายากลำบากในชีวิตของคุณน่ะ กับทุกๆความสัมพันธ์หรืออะไรก็แล้วแต่ คุณผ่านมันมาได้กับใครอะ ใครเป็นพาหนะพาคุณผ่านมา เขาคนนั้นแหละก็จะเป็นคนที่สามารถมอบช่อดอกไม้ให้คุณได้ มอบสิ่งดีๆในชีวิตให้คุณได้ ในเมื่อเขาสามารถพาคุณออกมาจากจุดที่มืดจากสิ่งที่ไม่ดีได้แล้ว ทำไมเขาจะมอบความสุขให้คุณไม่ได้ และนี่เป็นตัวอย่างหนึ่งในความสัมพันธ์ที่มองว่าถ้าเมื่อถึงจุดจุดหนึ่งคนคนนี้กลับมาแล้วคุณมีคนใหม่ไปแล้ว อย่าลืมคนใหม่ อย่าลืมคนที่จูงมือคุณออกมาจากความมืดนะ ประมาณนี้ค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปสองคนเก่านะคะ คนคุยเก่าคนรักเก่าชาวธาตุไฟ อี พี นี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะสำหรับการเข้ามารับชมนะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะคะ subscribe like comment อย่าลืมกดกระดิ่งพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ